สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะพานักเรียนฝึกอ่านคำที่ผันวรรณยุกต์อักษรสูง ชั้นป.1 โดยคุณครูจันดาเรืองสุริยา โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มสปปอด.1 ของเรานะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว กลอนที่คุณครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีทั้งหมด 11 ตัวก็คือขอไข่ขอขวดชอชิงทอถุงทอฐานผอพึ่งฝอฝาสอสราสอฤษีสอเสือและหอหีบนะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้ วรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียง รูปเอก รูปโท รูปตรี รูปจัตวา เสียงก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา อักษรสูงจะผันได้ 3 เสียง เสียงแรกพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงที่ 2 เป็นเสียงเอก รูปเอกเสียงเอก เสียงที่ 3 รูปโทเสียงโท ผีผีพี่ พออีผี พออีผีไม่เอกผี พออีผีไม่โทพี่ ผีผีพี่ ทีนี้วันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านคำที่ใช้วรรณยุกต์ ผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ คำที่ 1 ไม้แส้ ไม้แส้ มอไอไม้ไม่โทไม้ มอม้าเป็นอักษรต่ำ รูปโทจะเป็นเสียงตรี สอแอแสไม่โทแส้ สอเสือเป็นอักษรสูง รูปโทจะเป็นเสียงโทซึ่งตรงกับรูปของมันนะคะ ไม้แส้ ปูเสือ ปูเสือ ปออูปู สอเอือเสือไม่เอกเสือ สอเสือเป็นอักษรสูงใส่ไม้เอก เป็นเสียงเอก ปูเสือ คำที่ 3 ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ สอไอใสไม่เอกใส่ สอเอือเสือไม่โทเสื้อ สอเสือเป็นอักษรสูง ใส่ไม้เอกเป็นเสียงเอกสำหรับคำว่าใส่ สอเอือเสือไม่โทเสื้อ ใส่ไม้โทเป็นเสียงโทนะคะนักเรียน ต่อไปคำว่า ไข้ป่า ไข้ป่า ขอไอไข่ไม่โทไข้ ขอไข่เป็นอักษรสูง ใส่รูปวรรณยุกต์โทเป็นเสียงโท ปออาปาไม้เอกป่า เป็นอักษรกลาง ปอปาเป็นอักษรกลาง รูปเอกเสียงเอกนะคะนักเรียน ไข้ป่า คำต่อไปคนไหนเก่งอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ ฝ่ามือ ฝ่ามือ ฟออาฝาไม่เอกฝ่า พอพึ่งเป็นอักษรสูง รูปเอกเสียงเอก มออือมือ ฝ่ามือ ข้อนี้ ข้อนี้ ขออขอไม่โทข้อ นออีนีไม่โทนี้ ข้อนี้ ขอไข่เป็นอักษรสูง รูปโทเสียงโท นออีนีไม่โทนี้ นอหนูเป็นอักษรต่ำ ใส่รูปโทแต่จะเป็นเสียงตรีค่ะ ต่อไปคำว่าเถาถั่ว เถาถั่ว ถอเอาเถา ถออัวถั่วไม่เอกถั่ว เถาถั่ว ทอถุงใส่สระอัว ถอถุงเป็นอักษรสูง ใส่วรรณยุกต์เอกเป็นเสียงเอกถูกต้องค่ะ รูปเอกเสียงเอก เถาถั่ว คำต่อไปคำว่า หัวเข่า หออัวหัว ขอเอาเขาไม่เอกเข่า ขอไข่เป็นอักษรสูง รูปเอกเป็นเสียงอะไรคะ เสียงเอกถูกต้องค่ะ หัวเข่า เข้าถ้ำ เข้าถ้ำ ขอเอาเขาไม่โทเข้า ขอไข่เป็นอักษรสูง รูปโทเป็นเสียง โทถูกต้องค่ะ ถออำถำไม่โทถ้ำ ถอถุงเป็นอักษรสูง ใส่วรรณยุกต์โทเป็นเสียงโท เข้าถ้ำเก่งมากค่ะ คำต่อไปดุกดิกดุกดิก งูเห่า งูเห่า งออูงู หอเอาเหาไม่เอกเห่า หอหีบเป็นอักษรสูง รูปเอกเสียง เอก งูเห่า สอไอใสไม่โทไส้ กอไอไก่ไม่เอก ไก่ ไส้ไก่ สอไอใสไม่โทไส้ สอเสือเป็นอักษรสูง รูปโทเสียงโท กอไอไก่ไม่เอกไก่ กอไก่เป็นอักษรกลาง รูปเอกเสียงเอกถูกต้องค่ะ ไส้ไก่ ไส้ไก่ คำต่อไป ไข่ ไก่ ไข่ ไก่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ขอไข่เป็นอักษรสูง รูปเอกเสียงเอก กอไอไก่ไม่เอกไก่ กอไก่เป็นอักษรกลาง รูปเอกเสียงเอกเหมือนกันค่ะ ไข่ ไก่ ไข่ ไก่ คำต่อไปนะคะ คนไหนเก่งอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ เต้า หู เต้า หู ตอเอาเตาไม่โทเต้า ตอเต่าเป็นอักษรกลาง รูปโทเสียงโท เสียงตรงตัวนะคะ หออูหูไม่โทหู หอหีบเป็นอักษรสูง รูปโทก็เสียงโทเหมือนกันค่ะ เต้าหู้คำต่อไปค่ะ คนไหนเก่งอ่านเลยค่ะ ใส่ ตู้ ใส่ ตู้ สอไอใสไม่เอก ใส่ รูปเอกเสียงเอก เพราะว่าสอเสือเป็นอักษรสูง ตออูตูไม่โทตู้ ตอเต่าเป็นอักษรกลาง รูปโทเสียงโทถูกต้องค่ะคำต่อไปนะคะ ใส่ใจ ใส่ใจ สอไอใสไม่เอกใส่ สอเสือเป็นอักษรสูง รูปเอกเป็นเสียงเอก จอไอใจ ใส่ใจ ใส่ใจ นักเรียนเก่งมากเลยนะคะวันนี้ สรุปว่าอักษรสูงผันได้3เสียงคือ เสียงจัตวา เสียงเอก เสียงโทนะคะ เสียงจัตวาไม่มีรูปจัตวา เสียงเอก รูปเอกเสียงเอก เสียงโท รูปโทเสียงโท นักเรียนฝึกอ่านคำเลขเขียนคำบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้เก่ง ขอบคุณมากค่ะ Thank you.